สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่าง Chai by คลีนิคมอเตอร์อีกเช่นเคยนะครับ จากคลิปที่แล้วมาต่อกันนะครับคันเดิมนะครับ เออว่าจะเปลี่ยนกล่องไฟ คราวนี้ก็เลยมาหากล่องไฟกัน ว่ากล่องไฟมันอยู่ไหนเนี่ย Scoopy i นะครับ ตัวใหม่ตัวไฟเลี้ยวติดบังลมแต่เป็นไฟเลี้ยวรุ่นใหม่นะครับ ว่ากล่องไฟมันอยู่ตรงไหน กล่องไฟมันอยู่ถ้าเราขึ้นคร่อมรถก็จะดูด้านขวามือนะครับ แต่เป็นกล่องใหญ่นะไม่ใช่กล่องเล็กนะครับ กล่องสองปลั๊กด้วย คราวนี้ มันอยู่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะต้องรื้อยังไงบ้าง รู้แล้วว่าอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ต้องรื้ออะไรบ้างนะครับผม อันดับแรกนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องถอดเบาะนะ คันนี้ถอดเบาะเพราะว่า เอาเบาะไปหุ้มนะครับ อันดับแรกก็คือต้องถอดนี้ฝาครอบใต้เบาะนะครับน็อตสามตัว ด้านหน้าสองแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งนะครับ ถอดออกมาก่อนนะครับผม ต่อมา ก็มาถอดฝาข้างนะครับ ฝาข้างจะมีน็อตหนึ่งตัว นะครับ น็อตหนึ่งตัวล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็มีหมุด ตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งตัวเป็นหมุดนะครับ หมุดดำ หมุดตรงนี้นะครับอืม แล้ว เดือยมันอยู่ข้างหน้าแบบนี้ใช่ไหม ตบนะครับ ตบถอยหลัง เนี่ยเห็นไหมเดือยมันไปด้านหน้านะครับ เวลาใส่ก็เราก็ตบไปด้านหน้า ถ้าออกตบถอยหลังนะครับ แล้วก็ดึงนะครับ ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ ออกมาเสร็จปุ๊บ ผมรื้อแล้วนะเนี่ย ถึงมา ถึงมาเอ่อ บอกให้ฟังนะครับ ตัวนี้ ชุดนี้ชุดฝาข้างนี่นะครับ มันจะประกบอยู่ข้างในอย่างนี้เลย ถอดน็อต หนึ่งตัว สองตัว อันนี้สกรู ตัวใหญ่นะครับ นี่อีกหนึ่งตัว ใต้ท้อง ใต้ท้องตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็ ท้ายไฟท้ายอีกหนึ่งตัวนะครับ สกรู อ่า เสร็จแล้ว มาถอด ถอดกันตก นะครับ ถอดกันตก เสร็จมาถอด เอ่อแผ่น ครอบน้ำมันนะครับ นี่ แผ่นนี้นะครับ อืม เสร็จแล้ว ก็ ฝาปิดท้ายเบาะนะครับ สกรูสองตัวนะครับน็อตสองตัว แล้วก็ดึงถอยหลังมาอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเดือย มันเดินหน้านะครับ แงะนะครับ แงะตรงนี้ให้มันออกจากขอบขอบเบาะเห็นไหมมันจะมีเดือยตรงนี้นะครับ ล็อกหนึ่งอัน แล้วก็เดือยด้านหน้านะครับ ล็อก นี่ ตรงนี้ ตรงนี้มันจะเกาะเดือยอยู่นะครับ นี่นี่นี่ นี่นะครับ เกาะเดือยอยู่นะครับ เอาไขควงแบนเล็กนะครับ แงะออกนะครับ แล้วก็ งัดมันออกมาเฉียงเฉียงนี้ แล้วนี่ตัวปัญหา ทำมาให้เราปวดหัว มาดูตัวนี้ก็ได้ หัวน็อตอยู่ด้านในนะครับ อืม หัวน็อตอยู่ด้านใน จะต้องแงะฝาออกไปข้างๆ เพื่อที่จะสอดไขควงเข้ามาขันจากด้านในนะครับ ดูดู ดูทำให้เรา ลำบากซะเหลือเกิน แทนที่จะเอาหัวน็อตไว้ข้างนอกนะครับ เสร็จแล้ว ถึงจะแงะออกมาได้นะครับ นี่ ถึงจะเห็นกล่อง กล่องรุ่นนี้มีสองปลั๊กกล่องใหญ่นะครับ พอๆกับ พี ซี เอ็กซ์ เลย เอาทำเข้าไป อันไหนที่มันแพงๆ จัดไปเลย นะครับ น้องก็ซื้อกล่องเล็กมา ใส่ไม่ได้นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ มาแชร์ความรู้กัน คลิปอาจจะวืบวาบวืบวาบหน่อย เพราะว่ามันต้องเคลื่อนไหวไปตามจุดต่างๆนะครับ อ่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ช่าง Chai by คลีนิคมอเตอร์ครับผม สวัสดีครับ